ทีนี้เรามาดูครับเครื่องมือปอกสายไฟนะครับมีอยู่3ตัว นะครับตัวแรกนะครับตัวคัตเตอร์ นะครับหรือตัวมีดนะครับ ตัวที่2นะครับก็จะเป็นกรรไกรนะครับอันนี้ไม่ใช่กรรไกรตัดกระดาษนะครับเราจะใช้เป็นลักษณะของกรรไกรที่ใช้ในงานช่างนะครับ ตัวที่3นะครับเป็นคีมย้ำสายไฟ นะครับเป็นคีมย้ำสายไฟ นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้นะครับของเครื่องมือทั้ง3ตัวทีละอย่างนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ก็คือการใช้ตัวคัตเตอร์นะครับหรือตัวมีด นะครับ การใช้คัตเตอร์นะครับหรือตัวมีดเนี่ยนะครับ เรา จะใช้นะครับ ในการปอกนะครับสายไฟ นะครับ สายไฟนะครับที่เราใช้ในรถยนต์เนี่ยนะครับหรือที่เราเรียกกันสายไฟแบบ AV เนี่ย นะครับ มันจะมีส่วนประกอบอยู่2ตัวนะครับก็คือมีตัวนำกับตัวฉนวน นะครับตัวนำก็คือ ตัวทองแดงนะครับที่อยู่ด้านใน นะครับ ตัวฉนวนก็คือตัวพลาสติกนะครับหรือยางด้านนอกนะครับที่เป็น PVC นะครับกันการรั่วนะครับ ของสายไฟทองแดงอยู่เนี่ยนะครับ ทีนี้ <coughs> ตัวสายไฟนะครับAV ที่เราใช้รถยนต์เนี่ย ตัวนำเนี่ยจะเป็นทองแดงนะครับเส้นเล็กๆหลายๆเส้นนะครับ อยู่รวมกัน นะครับไม่เหมือนสายไฟบ้านนะครับสายไฟบ้านจะเป็นทองแดงนะครับเส้นเดียวเส้นใหญ่ๆนะครับเพราะฉะนั้นทองแดงเส้นเดียวเส้นใหญ่ๆที่เป็นสายไฟบ้านเนี่ยเราสามารถใช้ตัวคัตเตอร์เนี่ยนะครับกว้านรอบ นะครับกว้านรอบนะครับ กว้านรอบ ได้ นะครับ นะแต่ สายไฟที่ใช้ในรถยนต์นะครับอย่างที่บอกตัวนำเนี่ยมันเป็นสายทองแดงเส้นเล็กๆหลายๆเส้นการที่เราจะไปกว้านรอบนะครับแบบสายไฟบ้านเนี่ยโอกาสที่ตัวนำเนี่ยนะครับหรือทองแดงที่มันอยู่ข้างในเนี่ยมันจะขาด นะครับก็มีสูง นะครับ เพราะฉะนั้น วิธีการปลอกนะครับวิธีการปอกเนี่ยนะครับเราจะใช้วิธีการกว้านเอียงๆลงไปนะครับเหมือนกับเราเหลาดินสอ นะครับ แล้วก็กว้านให้รอบ นะครับกว้านให้รอบ นะครับกดลงไปคิดว่านะครับมันถึงแค่ทองแดงนะครับ ก็กว้านไปให้รอบนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ถ้าคิดว่ากว้านรอบแล้วนะครับจับบิดนะครับบิด บิดในขณะบิดก็ดึงไอ้ตัวฉนวนตัวที่เราคว้านเนี่ยครับออกมาด้วย นะครับออกมาด้วย พอออกมาปุ๊บนะครับเราจะเห็นว่า เป็นไงครับตัวทองแดงนะครับที่มันเป็นเส้นเล็กๆหลายๆเส้นเนี่ยนะครับจะพันเป็นเกลียว นะครับจะไม่แตกออก นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นวิธีการปอกสายไฟนะครับโดยใช้ตัวคัตเตอร์นะครับเครื่องมือตัวแรก นะครับ ต่อมามาดูเครื่องมือตัวที่2ก็คือตัวกรรไกร ตัวกรรไกรเนี่ยเราไว้ตัดนะครับพวกสายไฟเนี่ยนะครับนะถ้าเรากดแรงๆเนี่ยนะครับสายไฟก็จะขาดออกไปเลย นะครับ ทีนี้เวลาเราจะใช้ตัวกรรไกรเนี่ยนะครับปอกสายไฟ เราก็ใช้แรงกดนะครับตัวกรรไกรพอประมาณ นะครับที่คิดว่ามันกดตัว ฉนวนนะครับ แล้วก็จับสายไฟดึงนะครับ เราอาจจะขยับนะครับ ตัวฉนวนอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ กดกรรไกรไว้นะครับแล้วก็จับดึง เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะออกมาลักษณะอย่างนี้ นะครับ ถ้าเราใช้กรรไกรนะครับงับดึงจนไอตัว ฉนวนเนี่ยมันหลุดไปเลย เราจะเห็นว่าเป็นไงครับตัว นำที่เป็นทองแดงเนี่ยครับเส้นเล็กๆเนี่ยมันจะแตก นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีมาพันนะครับหรือมาม้วนให้มันเป็นเกลียวทีหลัง นะครับ การใช้กรรไกรโอกาสที่จะทำให้ตัวนำเนี่ยนะครับมี บางเส้นนะครับมันขาดออกไปบ้าง นะครับแต่ถ้าเราไม่กดกรรไกรแรงจนเกินไปมันก็จะขาดไปไม่กี่เส้นนะครับ ต่อมามาดูตัวเครื่องมือตัวที่3นะครับตัวเครื่องมือตัวที่3เป็นคีมย้ำสายไฟที่เราจะใช้นะครับย้ำ นะครับพวก terminal นะครับหรือขั้วไฟที่ใช้ในรถยนต์ นะครับลักษณะของคีมจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะส่วนประกอบของคีมนะครับใช้ทำอะไรบ้าง นะครับเราดูตั้งแต่ตรงปลายคีมเลยนะครับปลายคีมตัวนี้นะครับปลายคีมตัวนี้ นะครับตรงนี้ ตรงนี้จะไว้ตัดสายไฟนะครับ เนี่ยตรงนี้จะไว้ตัดสายไฟ บริเวณต่อมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเราไว้ย้ำ terminal นะครับที่เป็นลักษณะของตัว U นะครับ ต่อมานะครับตรงกลางตรงนี้ที่เราเห็นมีรูๆอยู่นี่ นะครับตัวนี้เอาไว้ตัดสายไฟนะครับ ตัวนี้เอาไว้ตัดสายไฟ จะมีขนาดของสายไฟบอก นะครับเวลาใช้นะครับเราก็ นะครับ แหย่นะครับตัว แหย่ตัวสายไฟเนี่ยเข้าไป นะครับเสร็จแล้วก็บีบ เสร็จแล้วนะครับเราก็บีบคีมนะครับมันก็จะตัดขาด นะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เอาไว้ย้ำ terminal นะครับแต่เป็น terminal ที่เป็นห่วงกลม นะครับ terminal ที่เป็นห่วงกลม ต่อมาตัวสุดท้ายคือบริเวณตรงนี้ บริเวณตรงนี้นะครับนี่คือส่วนที่เราใช้ในการปอกสายไฟ นะครับมันจะมีขนาดของสายไฟบอกขนาดตรงนี้เป็นขนาดของตัวนำนะครับเป็นขนาดของตัวนำนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเลือกในการปอกสายไฟ นะครับ ตัวนำก็คือตัวทองแดงตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้นะครับการปอกสายไฟโดยตรงนี้ สายไฟที่เราใช้นะครับเป็นขนาด2มิล นะ2มิลนะครับเวลาเราจะปอกสายไฟโดยใช้คีมย้ำนะครับ เราก็ดูครับตรงไหนที่มันบอกเราไว้2มิล ตรงนี้ใช่ไหมครับ เวลาเราใช้นะครับเราก็เอา นะครับประมาณ มัน ไม่2มิลพอดีเป๊ะนะครับแต่ก็ นะครับ ใช้ได้ นะครับก็ใส่เข้าไปบีบไว้นะครับแล้วก็จับสายไฟดึง นะครับเราก็จับสายไฟดึง นะครับ ดึงออกมานะครับตัวฉนวนก็ถูกปอกออกไปก็จะเหลือทองแดงเห็นไหมครับ อันนี้ทองแดงก็แตกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็พันให้มันเป็นเกลียวนะครับแล้วเราก็เอาไปใช้งาน อันนี้เป็นวิธีการใช้นะครับเครื่องมือทั้ง3ตัวนะครับในการปอกสายไฟ นะครับ